สวัสดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งพี่ท๊อฟฟี่ ทั้งพี่ส้ม ทั้งอาจารย์เลยนะครับผมกับรายการ The Ghost Secret นะ เพิ่งโดนแฮ็กไปเลยนะฮะ คือแบบ เฮ้ยผมเข้าใจเลยนะ คือผมอาจจะไม่เข้าใจเพราะช่องของผมไม่เคยโดนแฮ็กนะ แต่ผมเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่ตั้งใจทำช่องน่ะนึกออกไหมแล้วกับการโดนแฮ็กแบบนี้เนี่ยโอ้โหใจมันแทบสลายเลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้กู้มาได้เร็วๆนะฮะ เราจะได้มีรายการแจ๋วๆดูกันนะฮะ หลายๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าฮารุเองนี่ตัวดีเลยคือแฟนคลับ The Ghost Secret เลยก็ รอติดตามรายการอยู่นะครับผมก็นั่นแหละฮะ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ
สวัสดีค่ะ Wonder Frame ค่ะ ก็หลังจากที่ได้รู้นะคะว่าช่อง The Ghost Secret เนี่ยโดนแฮ็กไปหลายรอบมากๆนะคะ ซึ่ง เป็นการกระทำที่ไม่โอเคมากๆนะคะ ก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้แฟนๆ The Ghost Secret ทีมงาน The Ghost Secret นะคะ อาจารย์โอเล่ พี่ท๊อฟฟี่ พี่ส้มนะคะ อยากให้ ช่องเนี่ยได้คืนมาไวๆนะคะ แล้วก็เฟรมเนี่ยก็เป็นกำลังใจคอย support ให้อยู่แล้วเสมอนะคะ ขอให้ได้ช่องคืนมาเร็วๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หวานซาซ่านะคะ สวัสดีแฟนๆ รายการ The Ghost Secret ค่ะ สวัสดีพี่ท๊อฟฟี่ สวัสดีพี่ส้มเชง แล้วก็สวัสดีอาจารย์โอเล่ด้วยนะคะ รวมถึงทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ตอนนี้ทราบมาว่าช่องของรายการ The Ghost Secret เนี่ยนะคะ ถูกแฮ็กมาเป็นรอบที่ 3 แล้ว หวานในฐานะแฟนประจำเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าโหทำไมต้องมาแฮ็กกันด้วยนะคะ เราเป็นแฟนรายการเนอะเราก็อยากดู EP ถัดๆไปเร็วๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เลยทำคลิปส่งมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ที่บอกว่าเป็นแฟนของรายการเนี่ย คือเป็นแฟนของรายการจริงๆ ถึงขั้นต้องไลน์ไปหาพี่ท๊อฟฟี่เลยว่าชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรายการที่มันไม่มีความงมงายอะค่ะ ทุกอย่างมันถูกพิสูจน์ขึ้นจริง แล้วก็จริงๆเลยอะมันเกิดขึ้นจริงๆ เราในฐานะคนดูก็สัมผัสได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะคะ ขอให้กู้คืนมาได้ไวๆ แล้วก็รอชม EP ถัดไปอยู่ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เจมส์ครับดีเจเจมส์นับวินกุลกัญญาดีครับ เพิ่งทราบข่าวใจหายนะฮะว่าช่องYouTube ของ The Ghost Secret ถูกแฮ็กไปนะครับ ก็เลยต้องรีบอัดคลิปมาส่งกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ หลายๆคนนะครับ แล้วก็รวมถึงพิธีกรทุกคนด้วยพี่ท๊อฟฟี่นะฮะแล้วก็อาจารย์โอเล่รวมถึงหลายคนที่จะไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ขอให้ได้รับกำลังใจจากเจมส์นะครับ เพื่อจะได้เอาช่องกลับคืนมาครับ มาสร้างความสุขให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆนะฮะส่วนใครที่ได้เห็นข้อความนี้ครับ ได้เห็น message นี้นะครับ ก็สามารถส่งกำลังใจแบบนี้ได้นะครับ ไปทาง Facebook นะฮะของรายการ The Ghost Secret นะครับ เพื่อจะให้ YouTube เนี่ยกลับมาสร้างสีสันสร้างความสุขนะครับ แล้วก็ สามารถมีคอนเทนต์ดีๆในการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องท๊อฟฟี่ พี่ส้มเช้ง แล้วก็อาจารย์โอเล่นะครับ ตอนนี้หลายๆช่องมักจะมีปัญหาเรื่องของการโดนแฮ็กโดนอะไรกันไปทั้งหมดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะช่วยได้ยังไง สิ่งเดียวที่อยากจะช่วยได้คือกำลังใจจากตรงนี้มอบให้ทีมงาน The Ghost Secret กู้ช่องกลับมาได้เร็วๆ เพื่อที่จะได้กลับมาผลิตคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกัน เป็นกำลังใจให้ทั้ง 3 คนรวมไปถึงทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนด้วยท๊อฟฟี่สู้ๆนะ
สวัสดีครับ เอจิรากรนะครับ ได้ข่าวด้วยความเป็นห่วงนะครับ กับเพจ The Ghost Secret นะครับ ตอนนี้โดนแฮกเกอร์ มารบกวนนะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ท๊อฟฟี่ด้วยนะครับ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับ แล้วก็ขอให้เพจกลับมาคนกดไลค์เป็นล้านเป็นแสนเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปังปังทิพย์นะคะ วันนี้ค่ะปังก็อยากจะมาให้กำลังใจนะคะ ช่องรายการ The Ghost Secret นะคะ ก็ทราบมานานทราบมาสักพักแล้วค่ะว่า ช่องของรายการ The Ghost Secret เนี่ยก็ได้โดนผู้ไม่หวังดีอะแฮกไปแล้วก็แฮกบ่อยมากแฮกจนแบบว่ากลัวว่าจะไม่ได้ดูแบบ EP ต่อๆไปอีกแล้วรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจอาจารย์โอเล่พี่ท๊อฟฟี่แล้วก็พี่ส้มนะคะ อยากให้ยืนหนึ่งอยู่อย่างนี้ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ อยากให้ทำรายการออกมาแบบนี้อีกเรื่อยๆ อยากดูอีกหลาย ๆ EP ยังไงก็เป็นกำลังใจให้รายการ The Ghost Secret ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องรายการ The Ghost Secret ด้วยนะคะ
จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ
สวัสดีครับ ผมบอยสติ๊กเกอร์ครับผม
วันนี้เราสองคนนะครับ ก็จะมาให้กำลังใจกับช่อง The Ghost Secret นะครับผม
โอ้ช่องนี้เขามีอะไรบ้างพี่
เขามีอะไรล่ะเขาโดนแฮ็กไปแล้ว
จริงดิ
เขาทำเรื่องราวดีๆ แต่ว่าแฮกเกอร์มือดีนะครับ มันแฮ็กไป มันแฮ็กช่องไปดื้อๆเลยจริง
แล้วก็ จริงเหรอ แล้วช่องนี้มีใครดูบ้าง
ช่องนี้เนี่ยโอ้โห คนดูเยอะแยะเลย มีอาจารย์โอเล่เป็นหลักเลย
จริงเหรอ
มีพี่ท๊อฟฟี่3.50
เออ
พี่ส้มเช้งสามช่า
เขาเป็นช่องเหรอ
เขาทำบุญทำเรื่องราวดีๆ แต่ว่าไอ้มือดีมันแฮ็กช่องเขาไป
อ๋อ
โอ้โหสักทีดีไหมเนี่ย่
นี
นี่เอาไงดีพี่
ขอให้กลับมากู้ไวๆนะกับช่อง The Ghost Secret นะ
ครับผมก็ขอให้เป็นกำลังใจให้
ก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกพี่ๆนะแล้วก็
ครับ
FC ทุกคนนะขอให้กลับมาไวๆนะครับ
เราก็เป็นหนึ่งใน FC ของช่อง The Ghost Secret ด้วยนะครับ
ครับเรื่องราวดีๆช่องนี้ดีมากนะฮะ
สุดยอดครับผมก็ขอให้
ครับผม
กู้กลับมาได้ไวๆครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพ สวัสดีครับผมแป้งฝุ่นครับ ขอเป็นกำลังใจครับให้กับพี่ๆทีมงานของ The Ghost Secret นะครับแล้วก็พี่ๆทั้ง3คนด้วยนะครับผมนะพี่ท๊อฟฟี่พี่ส้มนะครับแล้วก็คุณหมอนะครับขอให้ กู้ช่องกลับมาไวๆโดยไวเลยนะครับเพราะว่าทุกๆคนรอให้กำลังใจแล้วก็ทุกคนนะครับรอชมรายการดีๆอยู่นะครับก็ขอให้นะครับ กู้ช่องกลับมาโดยเร็วที่สุดยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยกันละกันนะครับให้นะฮะช่องที่โดนแฮ็กเนี่ยกลับมานะฮะโดยเร็วที่สุดนะครับคนทำก็ขอให้มันมีอันเป็นไปกันละกันนะครับนะฮะไม่ทำมาหากินจ้องแต่จะแฮ็กคนอื่นเขานะฮะ ก็ปล่อยให้เรากู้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 อยู่เนี่ยแหละนะครับรอบที่3แล้วขอให้กำลังใจกันแล้วกันพี่ๆทั้ง3นะครับขอให้ช่องกลับมาโดยไวที่สุดจากกำลังใจจากผมแป้งฝุ่นนะครับพี่น้องประชาชนสู้ๆนะพี่เดี๋ยวก็กลับมาเชื่อ
สวัสดีครับ ผมเบนซ์อาปาเช่นะครับ อยากฝากให้กำลังใจนะครับรายการ The Ghost Secret นะฮะ ฝากให้กำลังใจอาจารย์ท๊อฟฟี่กับพี่โอเล่ด้วยนะครับอาจารย์โอเล่กับพี่ท๊อฟฟี่นะครับถูกแล้วฮะ คือเป็นรายการน้ำดีแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับวัด แล้วก็ที่ยากไร้หลาย ๆ ที่นะครับ เป็นรายการน้ำดีจริง ๆ ที่เราอยากให้อยู่ต่อไปนาน ๆ นะฮะฝากถึงแฮกเกอร์ด้วยคนที่แฮกช่องไปคืนช่องนะครับ ทำบุญนะคืนช่องกันไม่ว่ากัน ขอให้กลับมาเร็ว ๆ ครับ The Ghost Secret ครับ
สวัสดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง The Ghost Secret ครับ สู้ๆ
สวัสดีครับ ผมชูศรีเชิญยิ้มนะครับ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้กับช่อง The Ghost Secret นะครับ ซึ่ง ทราบข่าวว่าถูกแฮ็กอีกแล้วนะครับผม แล้วก็โดนแฮ็กมาหลายครั้งด้วยนะครับ ก็ไม่ทราบว่าท่านแฮ็กทำไมนะฮะ ท่านไม่น่าแฮ็กเลยนะครับ ท่านน่าจะ จิ้มก็ได้นะฮะหรือว่าจอยนะครับ หรือว่าต๋องหรือว่าแจ๊สนะครับ ไม่น่าแฮ็กเลยนะฮะ ก็ขอนะครับอวยพรให้กับช่อง The Ghost Secret นะครับ กู้กลับคืนมาเร็วๆนะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องส้มเช้ง อาจารย์โอเล่ แล้วก็น้องท๊อฟฟี่ด้วยนะครับ เราต้องกู้สำเร็จแน่นอนครับ ขออวยพรนะฮะให้กู้สำเร็จโดยเร็วที่สุดนะครับ เราต้องกู้กลับคืนมานะฮะ กู้กู้กู้นะครับ ถึงแม้จะร้อยละกี่สิบร้อยละ20เราก็จะกู้นะครับผมก็ขอให้ช่อง The Ghost Secret นะครับ กลับคืนมาแล้วก็มีรายการสนุกสนานให้แฟนคลับหรือว่า FC ได้ชมกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ